วัสดีค่ะ วันนี้พลอยจะมาแนะนำเครื่องซีลถุงคุกกี้ที่พลอยใช้นะคะ การซีลถุงคุกกี้แบบแยกชิ้นจะช่วยให้คุกกี้ของเราเก็บได้นานขึ้นค่ะ ตัวแรกเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นกันบ่อยๆ ตัวนี้ราคา หนึ่งร้อย ต้นๆค่ะ ใช้งานง่ายราคาไม่แพง ตัวนี้ระบบใช้งานง่ายค่ะ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย จะมีที่ปรับอุณหภูมิตรงนี้นะคะ เพื่อนๆปรับตามถุงที่เราใช้ได้เลย ให้ลองเทสไปเรื่อยๆค่ะ ว่าถุงของเราใช้เบอร์ไหน ถ้าร้อนมากไปถุงก็จะละลายค่ะ ถ้าเบาเกินไปก็จะซีลไม่ติดค่ะ เวลาจะใช้นะคะ ก็เอาถุงซีลวางตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็กดลงไป เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ รอยซีลที่ได้ก็จะไม่หนามากนะคะ ถ้าเราถือถุงไม่ตรง เส้นก็จะเบี้ยวนิดหน่อยค่ะ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยค่ะในราคาเท่านี้ มาดูเครื่องซีลตัวที่สองที่พลอยอยากแนะนำนะคะ ตัวนี้พลอยใช้งานเป็นประจำเลยค่ะ เป็นเครื่องซีลอัตโนมัตินะคะ ราคา สองพัน ปลายๆค่ะ ใช้งานง่าย สะดวก ตัวเครื่องเป็นเหล็กนะคะ แข็งแรงทนทาน วิธีใช้งานนะคะ เปิดสวิตช์หลังเครื่อง กดปุ่มเปิด พลอยตั้งความเร็วกับอุณหภูมิไว้แล้วนะคะ ไฟก็จะกระพริบแบบนี้ เราจะรอให้ไฟตรงนี้ค้างก่อนนะคะ ถึงจะใช้งานได้ การปรับอุณหภูมิก็เหมือนกันค่ะ เพื่อนๆต้องลองเทสกับถุงที่เราใช้นะคะ ว่าใช้ไฟเท่าไหร่ วิธีใช้งานเครื่องนะคะ เพื่อนๆเอาคุกกี้ใส่ถุงซีลค่ะ แล้วถุงคุกกี้นะคะ มันจะมีตะเข็บตรงนี้ใช่ไหมคะ ให้เราเอาด้านนี้ขึ้นมาอยู่ด้านบนค่ะ แล้วก็ใส่ไปที่เครื่องได้เลยค่ะ ตัวเครื่องนะคะจะดึงถุงคุกกี้ของเราแบบอัตโนมัติเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จะเห็นว่ารอยซีลถุงนะคะ สวยงาม มีความหนา ระยะขอบเท่ากันทุกถุงเลยค่ะ เท่าที่พลอยใช้งานต่อเนื่องมา สองถึงสาม ปีนะคะ แล้วก็เปิดต่อเนื่อง สอง ชั่วโมง เครื่องนี้ไหวค่ะ ยังไม่งอแงเลย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่พลอยอยากแนะนำเลยนะคะ สะดวกแล้วก็ช่วยให้เราประหยัดเวลาไปได้เยอะเลยค่ะ เครื่องซีลตัวนี้สามารถซีลถุงได้หลายแบบเลยนะคะ เพื่อนๆลองปรึกษาร้านดูก่อนนะคะ พลอยทิ้งพิกัดในคอมเมนต์ค่ะเดี๋ยวพลอยลองเทียบรอยซีลถุงให้เพื่อนๆดูนะคะ ถุงนี้ใช้เครื่องซีลอัตโนมัติค่ะ ตัวนี้ใช้เครื่องซีลธรรมดา เพื่อนๆลองเลือกดูตามการใช้งานได้เลยนะคะ ถ้าอยากให้พลอยรีวิวอุปกรณ์เบเกอรี่ตัวไหนอีก คอมเมนต์บอกพลอยได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ